มาที่อีกงานสำคัญของบูม กิตตน์ก้อง และพิ้งค์พลอย ปภาวดีค่ะ กับงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลก ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา บูมและพิ้งค์พลอยจะพาผู้ชมย้อนอดีตผ่านแสงเสียงสุดตระการตาด้วยโปรดักชั่นจัดเต็ม เปิดการแสดงรอบแรกไปแล้วด้วยความยิ่งใหญ่กับนักแสดงร่วมกว่าร้อยชีวิต ฉากช้างชนช้างเรียกเสียงปรบมือจากผู้ชมอย่างต่อเนื่อง บูมรับบทคุณทองด้วงหรือรัชกาลที่หนึ่ง ส่วนพิ้งค์พลอยรับบทท้าวศรีสุริโยไทย แฟนๆซื้อบัตรเข้าชมการแสดงได้แล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์หรือไปซื้อที่หน้างานได้เลย บริเวณลานด้านหลังวัดมหาธาตุอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เปิดแสดงตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบเก้า มกราคม บูมพิ้งค์พลอยตั้งใจเต็มที่เพื่องานยิ่งใหญ่ครั้งนี้ค่ะ
ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าก็เป็นงานอีกงานหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่า เท่าที่เคยทำมาในชีวิตเนาะ
ครับคือด้วยบทบาทหน้าที่ที่ได้รับเนี่ยก็คือโอ้โหมันเป็นเกียรติกับชีวิตบูมมากคือมันต้องทุ่มเทจริงๆแล้วก็มาเป็นอยุธยาบอย
ใช่ค่ะ
<laughs> อยู่ประมาณครึ่งเดือนน่ะ
<chuckles> ใช่
อยากให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศจริงๆว่าตอนที่เราทำการแสดงอ่ะมีทั้งคนดูแสงสีเสียงเอ่ยแล้วก็ทุกอย่างองค์ประกอบนักแสดงร่วมแม้กระทั่งมีช้างมีม้ามีเอฟเฟกต์อะไรอย่างเงี้ย
ยิ่งใหญ่มาก นี่นะคะ
เนี่ยใช่
นี่ไงมีน้องช้าง
คือแบบยิ่งใหญ่จริงๆอันนี้ของจริงครับผม
<laughs>
ของจริงมาพูดปุ๊บมาปั๊บเห็นไหม
ของ นี่ค่ะมาเลย
ครับผมสำหรับใครนะครับที่อยากมาชมงานที่ยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้หรือว่าอยากมาให้กำลังใจผมกับน้องพิ้งค์พลอยเนี่ยก็สามารถหาซื้อตั๋วกันได้แล้วนะครับผมที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับหรือว่าซื้อที่หน้างานก็ได้เนาะ
ใช่ค่ะ ก็ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้เลยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนมาดูแล้วก็มาให้กำลังใจเยอะค่ะ อยากจะบอกว่าคุ้มค่ามากๆแน่นอนค่ะ
เจอเรา
ทุกรอบแน่นอนค่ะ
ทุกรอบแน่นอน อากาศกำลังดีเย็นๆนั่งดูบูม
อากาศที่นี่ดีมากเลยอะ
นั่งดูน้องพิ้งค์พลอยดูช้างดูม้าดูประวัติความเป็นมาประวัติศาสตร์
ถูกต้อง ดูนักแสดงทุกๆท่านที่แบบมาร่วมในการแสดงครั้งนี้
ใช่ แสงเสียงโอ้โหเอฟเฟกต์
อลังการ
ระบงระเบิดคุ้มเชื่อผมยังไงก็ต้องมา
ที่สุด ครั้งหนึ่งในชีวิต
งานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลก
มรดกโลก
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมอง อยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันละคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah Oh yeah Oh yeah.